สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเพื่อนวันนี้มีอะไรจะเล่าให้ฟัง จะมาเผาเพื่อนนิดนึง ตอนแรกเนี่ยนางก็เป็นชะนีเบาๆอ่ะชะนีแบบไม่ได้สวยอะไรมาก แล้วทีนี้มาเจอนางทีหลังนางสวยขึ้น แล้วนางหน้ากริบมากนางขอโทษนะเพื่อน แต่เพื่อนปลุกมากจริง นางหน้าปรุใช่ป่ะ แล้วนางไปหาหมอที่ไหนนางก็รักษาไม่ได้ แล้วนางก็จะโลกสวย นางก็จะบอกว่าเป็นฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย ฮอร์โมนอะไรอะอะไรฉันก็บอกนางหมดเลย แต่นางใช้ไม่เคยหายเลยเว้ย ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะช่วยนางยังไงใช่ป่ะ ทีนี้นางอ่ะ ก็หายไปสักพักหนึ่งปุ๊บมาเจออุ้ยตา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 ยหน้านี่กริบมากแก เหมือนไปลอกหนังหน้ามาฉันก็ไปถามว่าไปทำศัลยกรรมมาไหมเพราะว่าสมัยนี้มันมีการศัลยกรรมที่ลอกหน้าแล้วก็แบบได้หน้าดีขึ้นมาใหม่เหมือนงอกมาใหม่อะไรเงี้ยมีหัวที่สองงอกมาใหม่อะไรเงี้ยนางบอกนางไม่ได้ทำนางเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วนางสวยมาตั้งแต่เกิด ก็บอกแล้วมันเป็นฮอร์โมนตอนนี้ฮอร์โมนหยุดแล้วนางก็หน้าดีขึ้น ฉันแทบตบอะแกมันก็บอกว่ามันแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ครีมมันล้างหน้าปกติ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามึงทรละมึงไม่จริงอ่ะหนังหน้าปลูแบบมึงไม่สามารถที่จะล้างหน้าน้ำเปล่าได้เพราะเห็นหมอมันก็บอกว่าแต่มันไม่ได้ทาครีมจริงแต่มันกินอย่างเดียวก็คือก็ถามว่ากินอะไรอะไรเงี้ยจะเอามากินบ้างแล้วมันก็เลยบอกมาว่ามันกินยาตัวหนึ่งชื่อโซนิญ่าแล้วอันนี้แอนก็ไปถอยตามมันมา2กล่องแอนก็กินแบบไปกล่องนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันว่ะมันใช้ได้แล้วไม่มีใครแพ้รับรองเพราะมันกินเข้าไปนะคะตัวนี้นี่ นางกินตัวนี้โซนิญ่านะคะโซนิญ่าเนี่ยมันจะเป็นกล่องขนาดนี้ แล้วก็ในกล่องมันก็จะมีแพ็คอย่างนี้ อันนี้เป็นกล่องที่2ของแอนแล้วนะคะ นี่เป็นแพ็คนี้แล้วเม็ดมันเนี่ยไม่ใช่แคปซูลมันเป็นเม็ดตอกนะ ก็ลักษณะเม็ดเนี่ยแอนแกะมาแล้วแอนกำลังจะกินนี่มันเป็นเม็ดอย่างนี้นะแล้วก็กินเข้าไป อ้าวลืมแกะน้ำ เม็ดใหญ่มากเลย โอเคหาย เห็นผลไวนะบอกก่อนคือ 3-5 วันเนี้ยสิวมันก็จะยุบลงไอ้ที่เราเป็นๆใช่ไหมตอน 7-10 วันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า หน้าดีอ่ะเข้าใจปะคือหน้าเนียนคือรูขุมขนกระชับหน้าเป่งมากแล้วก็เวลาหน้าดีอย่างเงี้ยแต่งหน้าอะไรก็จะสวยนะคะและยิ่งแอนเป็นคนสวยแต่งหน้าอะไรก็จะสวยคูณ2บ้าจริงไม่เคยหลงตัวเองเลยขนาดนี้ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของพวกลดสิวแบบตอบโจทย์มากอะลดสิวลดสาเหตุของการเกิดสิวทำให้รูขุมขนมันกระชับขึ้นเซลล์ผิวเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำไปด้วยนะ และที่มัน the best มากเลยอะคือแบบมันเป็นปัญหาที่ไม่มีใครสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ก็คือเติมเต็มหลุมสิวแกตัวนี้ the best จริงเติมเต็มหลุมสิวได้นะคะแล้วก็กินตอนท้องว่างตอนเช้าเลยนะคะถ้าใน 1-2 สัปดาห์แรกเนี่ยให้กิน2เม็ดเลยนะคะตอนเช้าท้องว่างให้กินยัดไปเลย2เม็ดปุ๊บส่วนสมมติว่าเลยถึง 1-2 สัปดาห์แรกไปแล้วนะหน้ามันดีขึ้นแล้วโอเคขึ้นแล้วเนี่ยให้ทานวันละเม็ดพอตอนท้องว่างตอนเช้าโอลี่คือทานตอนเช้าอย่างเดียวนะคะ เนาะเขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ ขายง่ายกำไรก็ดีบอกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแจกทองอะไรก็ดูฉันก็จะไปชิงโชว์เขาเหมือนกัน เดี๋ยวรายละเอียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวแอนจะขึ้น IG ขึ้นอะไรเดี๋ยวให้ไปดูกันเดี๋ยวจะเอาไลน์ให้ดูด้วยใครสนใจก็จะไปติดต่อตรงนั้นเดี๋ยวเบอร์โทรอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะตั้งไว้ชื่อบนหัวคลิปเลยเพราะเบื่อเป็นคนสวยแล้วเบื่อมากพูดเลยอยู่ยากอ่ะไปทางไหนก็มีแต่คนมอง แม่จะตบเอา โอเคแกวันนี้ฉันต้องไปทำงานต่อแล้วฉันก็ต้องไปหาน้ำกินแล้วเพราะแล้วติดคอฉันแล้ว บ๊ายบาย <coughs> บายสวัสดีค่ะ